อ่ะน่าจะทำได้กันนะฮะ อ่ะคราวนี้เรามาดูไอ้ตัว A กันนะฮะ ตัว A ของเราเนี่ยเป็นยังไงเอ่ย ตัวนี้เนี่ยก็จัดเรียงอิเล็กตรอนได้ว่าเป็น สอง แปด แล้วก็ เจ็ด ใช่ไหม ซึ่งเราพบว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนของเขาเนี่ยมีเท่าไหร่ครับ มีอยู่ เจ็ด ตัวนั่นเอง เนาะ อ่ะก้อนนี้เราก็จัดไปครับ เป็น A นะ แล้วคราวนี้เราก็ใส่ไปเลยให้มันครบ เจ็ด ตัวนะครับ อ่ะก้อนนี้เนี่ยก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะครับ อันนี้คืออย่างที่บอกไว้ว่าแล้วแต่นะฮะคงไม่ได้ fix อะไรขนาดนั้น เพราะในอนาคตเนี่ยเราก็จะได้เขียนแบบนี้อยู่ดี โอเคเนาะ อ่ะคราวนี้ต่อมาครับ ก้อนนี้เนี่ยก็จัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนเดิมครับ ก้อนนี้ก็ได้เป็น สอง แปด แล้วก็ สอง ใช่ไหม ปรากฏว่ามันเป็นประจุสองบวกนี่ใช่เปล่า ก็แสดงว่าดึงอิเล็กตรอนออก สอง ตัวนะครับ พี่วงก็ x ออกไปเลยสำหรับก้อนนี้เนาะ นั้นเวเลนซ์อิเล็กตรอนของเจ้าตัว B เนี่ยก็คือ แปด นะครับ อ่า ก้อนนี้เราก็ใส่ไปฮะ B นะ อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด ครับ อ่า ก็กรอกไปครับ ประจุเท่าไหร่ ประจุสองบวก อย่างนี้นะ คราวนี้ต่อไปครับ เป็นเจ้าตัว C ครับ ก้อนนี้ก็จัดเรียงอิเล็กตรอนไปสิ ก้อนนี้ได้เป็นอะไรเอ่ย สอง แปด สิบแปด แล้วก็เป็น สามหรือเปล่านะฮะ อ่า น่าจะเป็น สอง แปด สิบแปด แล้วก็ สาม เนาะ อืม คราวนี้เนี่ยต่อมานะครับ ก้อนนี้ก็ได้เป็น ห้า ห้า เนาะ ห้า เนาะ โอเค ห้า ห้า ขออภัยนะฮะ อ่า ตัวนี้เป็น ห้า เนาะ อ่า ก้อนนี้เนี่ยก็จะได้ว่าเป็นครับ เป็น C ใช่ไหม เวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยเขามี ห้า ตัวเนาะ เราก็ใส่ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ อ่า ตัวนี้คือแล้วแต่นะครับว่าจะใส่ยังไง เอาให้มันแบบเป็น ห้า ตัวครับ แค่นี้อีกนะ ก้อนนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ ไม่มีเนาะ อ่ะ คราวนี้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรา move กันต่อเลยละกันนะ